สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 25 พฤษภาคม 2565 ดร.แต๋วก็จะเล่าความฝันของน้องกรให้ฟังนะ น้องกรฝันดีมากๆ แต่ก่อนที่จะเล่าความฝันก็อยากจะ นำเสนอ กำแพงเมืองจีนก่อนนะคะ ประเทศจีน อันนี้เป็นกำแพงเมืองจีนของประเทศจีน ซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับความฝันของ น้องกรแล้วในฝันของน้องกรนะคะ เขาไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นกำแพงเมืองจีนนะคะ แต่ทีนี้ดร.แต๋วรู้สิคะว่า ในฝันคือกำแพงเมืองจีน เดี๋ยวดร.แต๋วจะบอกนะว่าดูยังไงถึงจะเป็นกำแพงเมืองจีนนะคะ ดร.แต๋วเคยไปประเทศจีนมา แล้วก็เดินที่กำแพงเมืองจีนมาแล้วนะคะ ถูกใจมากที่สุดเลยนะคะ ไปประเทศจีน3รอบถูกใจมากยังอยากไปอีกนะคะ แต่ตอนนี้ไปไม่ได้เนื่องจากว่าโควิด -19 นะคะ ก็ยากนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่ กำแพงเมืองจีนเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์7อย่างนะคะ7อย่างก็คือ1ก็คือรูปปั้นพระเยซูคริสต์2ก็คือกำแพงเมืองจีน3ก็คือเมืองโบราณ มาชูปิกชู4นครเพตรา5พีระมิดแห่งเมืองซีเชนอิตซา สนามกีฬาโคลอสเซียม แล้วก็ทัชมาฮาลนะคะ เป็นลำดับที่7นะคะ กำแพงเมืองจีนเนี่ยจะเป็น สิ่งมหัศจรรย์7อย่างนะคะ คือหวยออกไม่ออกไม่ทราบนะคะ แต่ หลังจากที่ฟังคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ความรู้กลับไปแน่นอนเลยนะคะ อย่างน้อยก็คือได้รู้ว่า สิ่งมหัศจรรย์7อย่างก็คือ1 2 3 4 5 6 7นะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นความฝันของน้องกรค่ะ
ฝันนั่นฝันว่าฝันไปเห็นบ้านปู่บ้านย่าเนาะบ้านเก่าเขาน่ะ
บ้านปู่บ้านย่าอ๋อ
จ้ะแกก็เสียแกก็เสียหมดแล้วแหละ
ค่ะ
จ้ะ แต่ก็ฝันเราฝันว่าเราเดินเล่นนะเนาะ
ค่ะ
เดินเล่นไปแบบเหมือนเดินไปนาไปไร่อะไรสักอย่างอะในความฝันน่ะ
อ๋อค่ะ
เดินไปคนเดียวนะ เดินเดินไปตามถนนไปคนเดียวบ้านก็จะอยู่ตรงโค้งพอดีเนาะ
ค่ะ
บ้านเขาก็แถวนั้นก็ตามที่แกเสียไปแล้วแกมันก็แบบจะเงียบไงตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
มันเงียบมันเงียบตรงโค้งแล้วมันเงียบเลย แล้วทีนี้ก็ไม่เคยไปนานเลยเนาะที่อยู่ๆก็มาฝันเห็น
อ๋อฝันเห็นบ้านหลังนั้น
บ้านหลังนั้น เดินไปแล้วก็มองแล้วก็ชายตามองเนาะแล้วก็ชายตามองว่าก็ไม่มีใครอยู่แล้วก็ในความรู้สึกว่ามันวังเวงอะนะ
ค่ะ
ข้างในนั้นมันเหมือนจะวังเวงอะนะในความรู้สึกอะ
ค่ะ
เพราะว่าแกเสียไปนานแล้วเนาะแล้วทีนี้
อืม
ก็ฝันไปเห็นเดินเดินไปว่าจะไปหาไปเยี่ยมไปชมแกนั่นแหละ
ค่ะ
จ้ะในความฝัน ไปเยี่ยมไปชมแกเดินไปก็มันไม่มีทางเข้าเลย มีแต่กำแพง
อ๋อ
กำแพงเขานี่เหมือนราชวังเลยนะ
อ๋อทำขึ้นมาใหม่
จ้ะปกติแล้วมันไม่มีกำแพงไงมันเป็นแบบลวดหนามข้างหน้าบ้านธรรมดาน่ะ
อ๋อแต่ในฝันก็คือเฮ็ดกำแพงขึ้นมาใหม่สวย
จ้ะสวยมากและแบบสูงมากสูงแบบสูงสูงมากเลยนะ สูงแบบเราปีนไม่ได้เลยนะกำแพงอะกำแพงนั้นมันจะเป็นพวกสีทองสีอะไรอย่างนี้มันสวยนะกำแพงนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็ชายตามองแล้วเราก็นึกในใจเนาะว่าเออทำไม บ้านข้างในก็ไม่สร้างเนาะแต่สร้างกำแพงนะ
อ๋อเฮ็ดแต่กำแพงใหม่แต่บ่ได้เฮ็ดบ้านใหม่
จ้ะ บ้าน จ้ะบ้านก็บ้านเก่าไง
อืมค่ะ
บ้านก็บ้านยังบ้านแบบไม้บ้านเก่าอยู่อ่ะเหมือนเดิมอ่ะแกเสียไปยังไงก็อย่างนั้นน่ะแต่กำแพงอ่ะแกทำใหม่
ค่ะอืม แล้ว อืม
จ้ะแล้วก็เลยคิดในใจว่าโอ้แกทำกำแพงใหม่สวยจังเลยนะว่าจะเข้าก็เข้าไม่ได้นะมันเขาไม่ได้ทำประตูนะ
อ๋อค่ะ
เขาไม่ได้ทำประตูแล้วทีนี้ก็ เลยคิดว่าปู่ย่าไปไหนเนาะในความฝันนะแต่ก็ไม่มีใครอยู่นะเรียกก็ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอะไรเลยนะ แต่
อืม
ในความคิดเราเรามองไปข้างในบ้านหลังนั้นมันก็ยังเป็นบ้านไม้เก่าธรรมดาอยู่เหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
ก็เสียไปนานเลยด้วยเนาะก็ไม่ได้เห็นเขาเห็นแต่กำแพงบ้านธรรมดาอย่างนี้เฉย
ค่ะ อืม แล้วบ้านหลังเก่าของปู่กับย่านี่น้องกรพอจะจำบ้านเลขที่ได้บ่คะว่าบ้านเลขที่อิหยัง
จำได้เพราะว่าอันเป็น แม่ของพ่อเนาะไอ้นี้เราก็เลยโทรไปถามพ่อ
อ๋อ
ถามว่าพ่อบ้านเลขที่ย่านะอะไร เพราะว่าก็จำไม่เคยได้เนาะแต่แกก็บอกว่า
อ๋อ
บ้านเลขที่แกนะ19เป็นบ้านเลขที่หลังเก่าแกน่ะสมัยแบบแกใช้มาตลอดน่ะ
อ๋อ บ้านเลขที่19อ๋อบ้านเลขที่เก่าบ้านเลขที่19แล้วนอกจากบ้านเลขที่นี้น้องกรคิดว่าสิตีเป็นเลขหยังได้อีกบ่
คนตีเลขอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันก็ไม่เห็นใครน่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเห็นปู่เห็นย่าอย่างนี้เพราะว่าหน่อยเนาะ
ค่ะ
มันไม่เห็นน่ะ จ้ะ
เห็นแต่บ้านกับกำแพงบ้านอ๋อ
จ้ะแต่ถ้าไอ้แม่น่ะแม่ก็เคยฝันเห็นยายย่านี่แหละ
ค่ะ
ก็จะมันก็จะมา8นะ
อ๋อแต่มี8ด้วยอ๋อ
จ้ะถ้าฝันเห็นย่าน่ะจะไม่8แต่ว่าไม่รู้8อะไรนะ
อ๋อ
เพราะว่าแกก็ชื่อยายโป๊ดเนาะเมื่อก่อนแกฝันแกเคยซื้อแกก็ซื้อถูกกันนะ
อืม อ๋อมีเลข8
จ้ะ
ย่าก็แก่แล้วหรือจะเป็น89
จ้ะ
เนาะ
ความรู้สึกคือเราไม่เคยไปที่นั่นเลยนะตั้งแต่แกเสียไปแล้วก็ไม่เคยไปวนเวียนที่นั่นเลยแต่ก็ยังฝันเห็นนะ
89 อืม บ้านเลขที่19แล้วก็ตีเลขว่าเป็นบ้านย่าเนาะตีเลขเป็น89เอ๊ะหรือว่าบ้านมันจะมี4ด้วย49บ่บ้านเก่าก็9เนาะ
จ้ะ บ้านเก่า
บ้านก็ 4เนาะ
จ้ะบ้านไม้เก่าเลย
ก็ตีเป็น89 49
ขอบคุณน้องกรณ์ขอบคุณคำแก้วแล้วก็เขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ฝันของน้องกรก็จะหมายถึงกำแพงเมืองจีน จะเกี่ยวกับประเทศจีนอ้าวรู้ได้ยังไง รู้ได้สิเพราะว่าบ้านของคุณย่านะคะ ย่าเนี่ยบ้านเลขที่19ไงคะ เลข19หมายถึงโควิด-19 โคโรนา19ไงคะ ก็คือประเทศจีน เพราะว่าโควิดมาจาก อู่ฮั่นนะคะ แล้วทีนี้ชื่อของน้องกรนะคะกรก็คือมังกรมังกรก็คือ ประเทศจีนเลยนะคะแล้วก็กรก็คือมือนะคะกรก็คือหัตถะนะคะแล้วก็ อาจจะหมายถึงมหัศจรรย์กำแพงเมืองจีนไงคะกำแพงเมืองจีนก็เป็น1ใน7นะคะ1ใน7ของ มหัศจรรย์ของโลกนะคะ เขาบอกว่าน้องกรนะคะก็แบบเหมือนเห็นกำแพงนะคะแล้วก็เป็นบ้านของย่าเนี่ยแล้วไม่ได้ไปดูนานแล้วก็เหมือนแบบไปชมนกชมไม้ประมาณนี้นะคะเดินไปตามทุ่งนาชมนกชมไม้แต่ปรากฏว่าพอไปเห็นกำแพงนะคะมันสูงแล้วก็มันสีเหลืองนะคะมันเหมือนกำแพงพระราชวังนะเขาก็ใช้สายตามองนะคะสายตามองแลนะคะมองแล้วก็โอ้ยเห็นว่าปีนไม่มันหาประตูเข้าบ้านไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นกำแพงเนาะก็หาประตูเข้าบ้านแล้วมันสูงมันเข้าบ้านไม่ได้เนาะแล้วทีนี้น้องกรก็ บอกว่า น้องกรก็บอกว่าก็ข้างในอ่ะมันลี้ลับมันแบบวังเวงวังเวงนะคะเพราะว่าย่าเนี่ยก็ตายมานานแล้วแต่บ้านข้างในเนี่ยจะเป็นบ้านเก่าอยู่นะคะเป็นบ้านไม้บ้านเก่า แต่สร้างกำแพงใหม่นะคะ ดร.แต๋วก็จบความฝันของน้องกรแค่นั้นนะคะแล้วก็มาแปลความฝันก็คือว่าอันนี้เป็นเรื่องของกำแพงเมืองจีน เราดูจากชื่อแล้วก็เราดูจากบ้านเลขที่นะคะอันนี้เป็นเรื่องของกำแพงเมืองจีนนะคะกำแพงเมืองจีนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าสมญานามนะคะกำแพงหมื่นลี้ กำแพงหมื่นลี้ก็คือมันลี้ลับไงมันลี้ลับแล้วทีนี้เพราะว่าน้องกรณ์เนี่ยเขาไม่เห็นผีปู่ย่านะคะแสดงว่าลี้ลับคือเขามันลับอ่ะมันลับตาไงมันลี้ลับไงมันวังเวงก็เลยมองไม่เห็นนะคะและทีนี้กำแพงเมืองจีนเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะคะ กำแพงเมืองจีนน่ะมีความสำคัญในเชิงจุดยุทธศาสตร์สำคัญในสมัยราชวงศ์ฉินเพื่อป้องกันการลุกลานจากชาวฮั่นชาวฮั่นที่เป็น สมัยก่อนที่จะเป็นชาวฮั่นเยอะเลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าชนเผ่าเร่ร่อนนะคะบนหลังม้าพวกนี้จะเก่งเรื่องของการยิงธนูนะคะพอยิงธนูปุ๊บเขาก็โอ้ถ้าไม่ทำกำแพงเมืองกั้นไว้เนี่ยนะคะก็จะต้อง ถูกยิงแล้วก็แบบถูกลุกลานตลอดเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้พวกนี้มันจะมาคอยลุกลานชาวจีนนะตามแนวชายแดนนะอยู่เนืองๆเขาบอกอย่างนั้นนะคะอยู่เนืองๆนะคะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันก็มีคนฝันเกี่ยวกับการขอกินเหล้า40หรือไม่ก็ซื้อเหล้า40มากินนะคะก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับชาวจีนในยุคนั้นนะคะแล้วกำแพงเนี่ยกำแพงนะคะเริ่มสร้างสมัย จินซีฮ่องเต้จินซีฮ่องเต้เนี่ยเขาก็มีการปฏิบัติการนะคะรวมประเทศแบบเบ็ดเสร็จนะคะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอาจารย์เนี่ยเขาก็ฝันเกี่ยวกับการใส่เหยื่อเบ็ด เบ็ดอันนั้นก็คือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในช่วง221 ปีก่อนคริสตกาลก่อนที่จะมีคศนะคะเขาก็มีการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนกันไงตอนนี้คศ ปัจจุบันเนี่ยคศ2022 ก็แสดงว่า ก็แสดงว่าก่อนที่จะมีคศนะคะก็221ปีนะคะก่อนคริสตกาลเนี่ยก็มีการสร้างกำแพงเมืองจีนไว้แล้วเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ากำแพงเมืองจีนนะมีอายุเท่าไหร่นะ มีอายุ 2,243 2,243 ปีนะคะกำแพงเมืองจีนนะคะแล้วเขาก็บอกว่าไอ้โครงสร้างต่างๆนะก็เป็นการสร้างป้อมแล้วก็สร้างแนวกำแพงนะของแคว้นต่างๆแล้วก็ หลังจากนั้นมันก็แบบ เขาเรียกว่ามาสร้างให้เชื่อมกันอะคืออันไหนที่มันแหว่งๆนะเขาก็สร้างให้มันมาเชื่อมติดต่อกันนะคะแล้วก็เฟสแรกเนี่ยยาว 5,000 กิโล เฟสแรกนะคะยาว 5,000 กิโล ยาวมากเลยนะคะเฟสแรกนะคะและทีนี้มันมีผลสำรวจนะคะของสำนักงานมรดกวัฒนธรรมแห่งจีนนะคะแห่งชาติจีนเนี่ยเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2555 เนี่ย 2555 นะคะพบว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยมีความยาว รวมนะคะรวม 21,196.18 กิโลเมตร ยาวมากเลยนะคะยาวมากมากเลยค่ะแล้วก็กำแพงเมืองจีนนะคะครอบคลุม9มณฑล ดันเราได้เลข9แล้วใช่ไหมคะเราได้เลข7แล้วใช่ไหมคะเลข7ก็คือจีนนะคะแล้วกำแพงเมืองจีนเนี่ย ครอบคลุม9มณฑล9แล้วค่ะเราก็ได้เลข9เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีมณฑลเหลียวหนิงนะคะจีนเทียนจิน เหอเป ปักกิ่งเขตปกครองตนเองมองโกเลียในซานซี ซานซีแล้วก็เขตปกครองตนเอง หนิงเสี่ยหุยแล้วก็อันที่9กานซู อันนี้นะคะกำแพงเมืองจีนอันนี้ครอบคลุมนะคะ9มณฑล เป็นเรื่องที่ยาวแล้วก็ใหญ่มากตามความฝันเลยนะคะแล้วทีนี้กำแพงที่น้องกรบอกว่า เห็นเป็นแบบเหมือนพระราชวังนะคะแบบสีเหลืองนะคะ ก็คืออย่างนี้ก็คือหลังจากนั้นอะ หลังจากที่ราชวงศ์อันอื่นล่มสลายไปแล้วนะคะราชวงศ์ถังก็เริ่มก่อสร้างด้วยอิฐใหญ่นะคะใช้อิฐใหญ่นะคะแล้วก็แดนเขาเรียกว่าแกนหินข้างในอะถมด้วยดินเหลืองแล้วก็เศษหินก็เลยทำให้น้องกรณ์เห็นว่าเป็นสีเหลืองนะคะแล้วทีนี้ที่ดร.แต๋วไปกำแพงเมืองจีนนะคะก็เป็นแบบนั้นนะคะเป็นเหลืองๆแบบนั้นนะคะแล้วอะไรรู้ไหมในแต่ละป้อมนะคะห่างกัน500หลา300ถึง500หลานะคะก็มีประมาณหมื่นกว่าป้อม หมื่นกว่าป้อมนะโอ้โหกว่าจะแบบกว่าจะ100ป้อมนะโอ้ยกว่าจะป้อมหนึ่งนะดร.แต๋วเหนื่อยเลยนะคะกว่าจะเดินเหนื่อยนะคะแล้วก็มันร้อนด้วย คือ มันจริงๆอากาศมันหนาวไงแต่ทีนี้พอเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆมันเขาเรียกว่าเหนื่อยดีกว่าเดินซะร้อนอย่างนั้นแบบนั้นนะคะแต่ก็แบบชอบใจนะคะอยากไปอีกนะคะเดินประมาณ2ป้อมเองนะคะดร.แต๋วเดิน2ป้อมก็อุ้ยอีตอนเดินขึ้นก็เหนื่อยนะคะแต่ตอนลงก็สบายดีนะคะอยากไปอีกนะคะอยากไปอีกแล้วทีนี้กำแพงเมืองจีน ที่บอกว่าสมญานามนะคะเขาเรียกว่าสมญานามนะคะกำแพงหมื่นลี้กำแพงหมื่นลี้นะคะมันเป็นลี้ลับตามที่น้องกรบอกไงคะว่ามันลี้ลับนะคะหมื่นลี้นะคะจากกำแพงเมืองจีนหมื่นลี้เนี่ยสู่มรดกโลกกำแพงเมืองจีนนะคะได้รับคัดเลือกให้เป็นมรดกโลกมรดกโลกในปีคศ1987เห็นไหมเราได้1987จากตรงนี้เองนะคะเราได้1987 19มาจากบ้านด้วยไงบ้านแล้วก็โควิด -19 ไงเราได้1987 1987ก็คือพศ2530 2530เนี่ยในการประชุมนะคะประชุมของคณะกรรมการมรดกโลกและสมัยสามัญครั้งที่11มีครั้ง11นะคะก็คือตาสอเขาเคยฝันบอกว่าซื้อรองเท้าเบอร์11นะนี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันจะเป็นจิ๊กซอว์ไง มีการประชุมนะคะที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะเขาก็บอกว่าให้มีการคัดเลือกนะคะว่าให้กำแพงเมืองจีนเป็นมรดกโลกในปีคศ1987เราได้1987มาตามหลักฐานนะคะเราไม่ได้เป็นคนที่โมเมนะคะไม่ได้เคยโมเมเลยค่ะพูดอะไรเราก็จะมีหลักฐานนะคะผิดถูกไม่รู้แต่รู้แต่ว่าหลังจากที่เราหวยออกไปแล้วเนี่ยเราได้ความรู้ติดตัวแน่นอนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังได้เลข13เหมือนเดิมนะคะเลข13ก็ยังเหมือนเดิมก็คือพอที่บอกว่ามหัศจรรย์ไงมหัศจรรย์ของโลกเนี่ย1ใน7 1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกจันทร์ก็คือแบบพุ่มพวงดวงจันทร์ไง ซึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็คือเสียชีวิตวันที่13มิถุนายน2535นะคะตอนนี้ก็ครบ30ปีเนี่ยเห็นไหมมีเลข30ตรงเนี้ยเลข30ตรงเนี้ยก็คือเนี่ย เลข30ก็คือ30ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะแล้วเห็นไหมที่เราเคยได้เลข978 789มันอยู่ตรงนี้แหละค่ะแล้วแต่ว่าใครจะสลับที่นะคะใครจะสลับที่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะจะอยู่เลขตรงนี้แหละค่ะเลขตรงนี้นะคะ แล้วอะไรคำว่าจันทร์นี้ก็ยังหมายถึง ประยุทธ์จันทร์โอชาดูได้ไงอันนี้ไงยุทธศาสตร์ไง ยุทธศาสตร์ไงอันเนี้ยประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วพอจันทร์โอชาปุ๊บก็จะต้องเป็น2497พอ2497ก็คือนี่ไงโคตมะ เขาบอกว่าบ้านย่านะคะ ย่าสะกดคำว่าย่าย่าแบบนี้ให้วัวกินนะคะให้วัวกินวัวก็คือโคตมะโคตมะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประสูติเกิด วันแรกก็ก้าวแรกเลยนะคะ7 ก้าวเลยนะคะออกประสูติออกมาปุ๊บก็เดินได้7 ก้าวแล้วก็พูดได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดถูกยังไงก็ไม่ทราบแล้วในฝันเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นกำแพงเมืองจีนแต่เราสามารถที่จะดูได้จากเลข19ไง แล้วดูจากชื่อของน้องกรไงกรก็คือมังกรนะคะก็คือถ้ากรก็คือหัตถะหัตถะก็คือมหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์ 1 ใน 7ของโลกไงคะเราดูได้อย่างนี้นะคะ วิธีการดูความฝันของดร.แต๋วใช้แบบนี้นะคะ ส่วนใครจะ ว่าเอ้ย มากไปไหมอย่างนั้นอย่างนี้ก็เรื่องของแกนะ เพราะว่าอันนี้คลิปดร.แต๋วเป็นการสอนตัวดร.แต๋วเองนะคะ ผิดถูกก็เป็นเรื่องของดร.แต๋วนะคะสำหรับคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะถ้าหากใครเข้ามานะคะ